กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีกดังนี้ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็เป็นบทพยัญชนะของพระพุทธองค์นะคะซึ่งอยากให้ท่านอาจารย์สรุปอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
นะฮะ ก็ ในพุทธวจนะบทนี้เนี่ยพระองค์อธิบายถึงว่าที่บอกว่าผู้ เข้าไปหาเนี่ยจะไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาจะหลุดพ้น การเข้าไปหาผู้นี้ก็คือวิญญาณนั่นแหละ ให้ทราบว่าถ้าเราพูดว่าจิตหรือใจหรือวิญญาณคือตัวเดียวกันก่อนนะบางทีเราก็พูดว่าจิตบ้างวิญญาณบ้างอะไรอันเดียวกันมีสามชื่ออย่างนี้นะ คือการที่วิญญาณเข้าไป เนี่ยจะหลุดพ้นไม่ได้เพราะการที่วิญญาณเข้าไปคือวิญญาณจะสร้างการเกิด และจะจบด้วยชรามรณะ นั่นก็คือพระเจ้าก็จะตรัสว่าผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นคือถ้าวิญญาณเนี่ยไม่เข้าไปหาหลบนั่นแหละจะหลุดพ้น ตรงมากใช่ไหม นั่นคือวิญญาณไม่เข้าไปสร้างการเกิดนั่นเอง อย่างนี้แล้วก็อธิบายถึงการเข้าไปตั้งอาศัยของวิญญาณ กับขันธ์ทั้งสี่ ว่าวิญญาณเนี่ย เข้าไปอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพนันทิแปลว่าความเพลิน ตัวเพลินเนี่ยกับอารมณ์นั้นเนี่ย จะทำให้วิญญาณเนี่ยอยู่นาน วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สัญญาสังขารไล่ทีละอันแสดงให้เราเห็นว่าวิญญาณเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยใน สี่ธาตุนี้อย่างนี้ แล้วพระองค์ก็มาสรุปตรงตอนกลางอีกว่า ผู้ใดจะบัญญัตินะใครจะบัญญัติคือใครจะพูดอะไรออกมาว่าการมาการไป ของวิญญาณเนี่ย แล้วเว้นขาดจากสี่ธรรมชาติเนี่ย มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยคุณจะบัญญัติวิญญาณโดยปราศจากสี่ขันธ์หรือสี่ธรรมชาติเนี่ย คุณบัญญัติไม่ได้หรอก นั่นแสดงถึงอะไร วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ วิญญาณจะบัญญัติวิญญาณพวกต้องบัญญัติคู่กับรูปบัญญัติคู่กับเวทนาคู่กับสัญญาคู่กับสังขารเนี่ยนะ เนี่ยพอเราตีความลึกไปเข้าใจให้ลึกปุ๊บจะเข้าใจเลย แล้วเสร็จแล้วพระเจ้าก็มาสรุปตอนท้ายว่าถ้าราคะคือความพอใจ ในรูปธาตุ เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ตัวภิกษุเนี่ยละได้แล้ว อารมณ์สำหรับวิญญาณก็จะขาดลงคือถ้าเราสามารถละความพอใจในธาตุทั้งหมดได้เนี่ย การที่วิญญาณจะ อยากที่จะเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ต่างๆก็จะไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยเข้าไปสร้างอารมณ์ต่างๆไม่ได้เนี่ยพระเจ้าบอกในที่สุด วิญญาณก็จะขาดที่ตั้งอาศัย แล้วจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว เพราะฉะนั้นเมื่อ สร้างไม่ได้ปุ๊บเหลือวิญญาณเพียวๆอันเดียวก็จะเห็นผู้ที่รู้วิญญาณอีกที อย่างนี้ โดยอัตโนมัติเลย อย่างนี้
นี่คือในขันธ์แต่ละขันธ์เนี่ย มันต้องไม่ให้ตั้ง
ต้องไม่ให้ตั้งอยู่
มันต้องดีดตัวเองออกมา
ออกมาให้ไวที่สุดใช่
แล้วไม่ให้ตั้ง
นั่นคือก็จะไปสอดรับกับที่ พระศาสดาสอนให้ละความเพลิน ให้เร็วที่สุดเท่ากระพริบตาเดียว จิตรู้อารมณ์ปั๊บกระพริบตาเดียวต้องดับให้ได้
ไม่ให้วิญญาณมันตั้งได้
ไม่ให้วิญญาณมันตั้งได้
จนมันไม่มีที่ตั้ง
ใช่ นั้นการเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ ก็คือการมีภพหรือสถานที่เกิดนั่นเองเนี่ยความหมายของภพ
ค่ะ
และอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์จึงบอกว่าภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมุดเห็นไหม เห็นความสอดรับกันของคำพระศาสดานะ